<coughs> สวัสดีครับ เดี๋ยวมาขัดแต่งนะครับ หลังจากเจียมาแล้วนะครับ อันนี้ผมขัดไปนิดหน่อยนะครับ ขัดน้ำ เดี๋ยวผมแต่งหูก่อนนะครับ ตรงหูเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นรอยก็จบเลยนะครับ ไม่สวย พยายามแทงไป แทงไปทางเดียวนะครับ ตรงนี้ผมแต่ง แต่งมาบ้างแล้วนะครับ ผมแต่งข้าง อย่า อย่าพยายามแทงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้เป็นรอย พอเป็นรอยลึกลงไปแล้วแก้ยาก จริงๆแล้วคือมันต้องวางกับขอบนะ แต่ทีเนี้ยกล้องผมมัน มันซอกมันไม่ถึงโต๊ะมันจำกัด ผมก็เลยต้องเอามาถือแบบนี้นะครับ ปัด ปัดขึ้นไปแบบนี้นะครับ แต่งหูนะครับ แต่งหูได้ก่อน นะครับ แต่งหูตรงนี้ หูก็สำคัญนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ เดี๋ยวผมแต่งตัวนี้นิดนึง มองไม่เห็นนะครับ คร่าวๆนะครับ ทีนี้ก็ กระดาษทรายฟองน้ำนะครับ ค่อยๆ จริงๆถ้าแทงไปทางเดียวกันได้ก็ดี ผมไล่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่ละเอียดทีหลัง ตอนที่ผมปิดไฟตัวนี้จะได้ ชัดขึ้นเนาะ ไม่รู้ชัดขึ้นหรือเปล่า มันกลางคืนกลางวันมันไม่ไหวครับ มันร้อนขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ เปิดดูก่อนไงชัด อ่ะ นี่น่าจะพอได้ อ่า ตอนที่ หลังจากขัดด้วย หินเจียมาแล้วนะครับ ขัดด้วยหินมานะครับ ผมก็มาลงแบบนี้ ขัดด้วยหิน หินเจียจากคลิปที่แล้วนะครับ มันจะหยาบ ผมก็ มาลงด้วยเบอร์สามร้อยก่อน เบอร์สามร้อยอันนี้แปะกับไอ้ฟองน้ำ รอง กรอบพระนะครับ ขัด ขัดแบบนี้ครับ ขัด พยายามขัดไปทางเดียวนะครับ อย่าไม่ ยังไม่ต้องกดแรงมาก เบาๆ อันนี้ผมถูขึ้นถูลงเลยนะครับ ผมเก็บงานก่อน เก็บรอยหยาบจากหินเจีย ขึ้นลง เบอร์สามร้อยอย่าขัดแรงนะครับ ขัด ขัดตึงๆมือพอ เพราะอะไร ยิ่งขัดแรงเดี๋ยว มันจะเป็นรอย นะครับ ขัดน้ำนะครับ แนะนำให้ขัดน้ำ สามร้อยถือว่าเป็น เบอร์หยาบอยู่นะครับ หรือถ้ามีกระดาษทรายฟองน้ำก็ ก็ลงด้วยกระดาษทรายฟองน้ำตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ขัดทั้งหน้าทั้งหลัง ย้ำนะครับว่าขัดน้ำนะครับ ขัดไปทางเดียวกันได้จะดีนะครับ ผมพยายามที่จะจะลงแรงตอนออก แล้วก็ตอนกลับผมพยายามจะไม่ใช้แรง นะครับ หู ก็ขัดน้ำด้วยนะครับ ขัด ผมจะไม่ขัด ผมจะไม่ขัดอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยตรงนี้แล้วมันแก้ยาก ขัดแบบนี้นะครับ อันนี้ลงเบอร์สามร้อยก่อนนะครับ จริงๆก็ต้องขัดนานๆ ขัดจนเราไม่เห็นรอยต่อนะครับ อันนี้มันมืดแล้วด้วยนะครับ ฝนก็จะมานะ เห็นพ่อครัวบอกอยุธยาตกหนักแล้วนะครับ สุพรรณยังไม่ตกนะครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ ใช้ได้หรือยัง ยังครับ ยังใช้ไม่ได้ ถ้าเอากล้องส่องพระส่องดูนะ มันจะเป็นเส้นขนแมว ทำไงต่อ ลงด้วยเบอร์หกร้อย เบอร์ละเอียดนะครับ เบอร์หกร้อย ขัดน้ำเหมือนเดิม ขัดน้ำดียังไง ขัดน้ำก็จะทำให้เศษ เศษมันเนี่ยไม่มาติดในตรงนี้นะครับ เริ่มจากเบาๆนะครับขัดให้ทั่วนะครับ เพราะว่ายิ่งเราขัดได้เนียนเท่าไหร่ เวลาไปปัดเงา มันก็จะง่ายขึ้น ก็จะใสขึ้นเท่านั้น ถ้าเราเก็บงานไม่ดีมันก็จะเป็นรอย บางทีตามเปล่าเราเห็นว่ามันใสแล้วนะครับ แต่มันใสไม่ ไม่สนิทไม่จริงหรอก เอากล้องส่องพระดูก็จะเห็นเป็นรอย แล้วพวกนี้พอเป็นรอยนิดๆหน่อยๆนะ พอมีสิ่งสกปรกเข้ามาติดตามซอกมันก็จะเห็นชัดมาก ตรงนี้ก็เก็บไปด้วย อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บทีหลังแล้วกันนะ ตรงนี้ขัด ตรงนี้ก็ยังเห็นเป็นรอยต่ออยู่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าผมยังไม่ได้ขัดไปลึกเท่าไหร่ด้านข้าง ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการเดินน้ำยา การอะไรต่างๆ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเริ่มต้นมาดีทุกอย่างมันจะโอเคหมด แต่ถ้าเริ่มต้นไม่ดีนะ จนสุดท้ายมันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถ้าชิ้นงานเสียอย่าไปหงุดหงิดนะครับ ก็ถือว่าก็ทำให้มันเสร็จไปนะครับ ทำให้มันเสร็จ อย่างน้อยก็ฝึกขัด ฝึกแต่งหู ฝึกอะไรไปด้วย อืม อะไรนะเหมียว แมว แมวใครไม่รู้นะครับ มาอยู่ด้วย เลยต้องเลี้ยงไว้ คลอดลูกมาอีกห้าตัว มาให้เลี้ยง อ่ะ ลองจะเข้าบ้าน เดี๋ยวเปิดประตูให้แมวเข้าบ้านก่อน ไปเหมียวไป ไปเหมียวไป ไปเลยไป ไปเลยลูกไป เข้าไปได้ไป แมวมาอยู่ด้วย <laughs> ดีหน่อยเวลาเขาจะอึอะไรเขาก็จะร้องออกไปนอกบ้าน ประมาณอย่างนี้ ล้างน้ำด้วย ผมล้าง อ่าล้างน้ำมาแล้วก็จะได้ประมาณอย่างนี้ครับ ก็เราเริ่มจะเห็นความใสแล้ว เดี๋ยวผมเช็ด เช็ดผ้าก่อน นะครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ นะครับ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ ชิ้นงานนะครับ แล้วก็เราก็เอาไปปัดเงา นี่ยังไม่ได้ปัดเงานะครับ เดี๋ยวนะ ขออนุญาต อันนี้ชัดเปล่าพอดี ไม่ชัดไงต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวพยายามจะ เนี่ยนะครับ มันก็จะมีความโค้งเล็กๆอยู่นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เราจะจะเห็นเป็นรอยรอยต่อของน้ำยาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขัดออกนะครับ เดี๋ยวผมขัดออก อย่างนี้ก็ยังมีรอยต่ออยู่นิดๆ ยังให้เห็น สำคัญคือด้านบนเนี่ยนะครับ ขัดให้ดี หู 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 นะครับ หูต้องดู ดูอย่างเงี้ยนะครับ รอยต้อง balance คือต้องความโค้งความนูนต้องเท่ากันทั้งสองข้างนะครับ พยายามจะซูมจะ ปะนะครับ บาร์สองข้างต้องเท่ากันนะครับ อ่า อันนี้ ขัด ขัดเสร็จแล้วทำไง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว สมมุติว่าตรงนี้ผมขัดเรียบร้อยแล้วนะ อ่า วันนี้ผมจะพอแค่เนี้ย สมมุติว่าผมขัดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ทาน้ำยาครับ น้ำยาประสานอะคริลิกนี่แหละ ทาเพื่ออะไร ลบรอยขนแมวเล็กๆนะครับ ลบรอยขนแมวเล็กๆ เวลาไปขัดแล้วมันจะได้เนียนขึ้น เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวเวลาผมป้ายน้ำยานะ เห็นไหม มันจะ มันจะเริ่ม ใสขึ้นเลยนะครับ มันจะเห็นละ มันจะใสขึ้นเลย นี่นะครับ มันจะเหมือนกับเราปัดเงาแล้วอะนะครับ ป้ายน้ำยา ป้ายตรงหูห่วงด้วยนะครับ จุดประสงค์การป้ายน้ำยาคือลบรอยขนแมวเล็กๆนะครับ ป้ายด้านหน้า เดี๋ยวก็อย่าเพิ่งไปจับนะครับ เป็นรอยมือ ทีนี้พอป้ายน้ำยาเราก็จะเห็นแล้วตรงไหนเป็นขนแมวบ้างอะไรบ้าง คือน้ำยาเนี่ยมันจะเป็นตัวไป เป็นตัวทำลาย ทำละลายตัวอะคริลิกอยู่แล้วนะครับ ขนแมวเล็กๆมันก็เลย อ่า จางหายไปด้วย รอแห้งแล้วก็เดี๋ยวมันทาด้านหลัง แล้วก็เอาไปปัด ปัดเงานะครับ ก็ส่งงานได้เลยนะครับ เป็นงานเลนส์นะครับ ในสไตล์ของ ผมเองนะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อมีประโยชน์ นะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ทา เนี่ยนะครับ ประมาณอย่างนี้ ทิ้งไว้แห้งแล้วก็เดี๋ยวผมมาทาอีกด้านหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ไปปัดเงานะครับ รูป รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ สร้างปีหกสอง ก็กะว่าเลี่ยมเอาไว้ใช้เองนะครับ ใครมาจ้างทำบอกตรงว่า รูปถ่ายไม่ค่อยอยากทำให้มันเสี่ยงต่อการเสีย ใช้เวลาด้วยนะครับ แต่ถ้าใครทำงานพวกนี้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าทำงานพวกนี้ฝีมือหรือ ทำสวยๆนะครับ ผมว่างานพวกนี้รายได้ดีกว่า เพราะงานนั้นมันใช้เวลา มันใช้ฝีมือ นะครับ ยิ่งถ้าแทงลายข้างๆด้วยเนี่ย นะครับ ผมว่าช่างที่ทำได้สวยๆ ตอนนี้เท่าที่เห็นนะยังมีอยู่ไม่กี่คนนะครับ ยังมีอยู่ไม่ค่อยกี่คนที่ทำแบบฝีมือฝีมือเลยที่เขาทำ โชว์ผลงานในกลุ่มช่างเลี่ยมนะครับ แล้วพวกนี้งานส่วนใหญ่คิวไม่ค่อยว่างนะครับ คนไปจองคิวทำกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า ถ้าถูกใจยังไงก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในการ อ่า ทำงาน เพราะว่าปกติแล้ว คนที่ทำคลิปมาก็คือ อยากให้คนดูอะครับ ถ้ามีคนมาดูแล้ว อ่า กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ มันก็ แหม มัน มีกำลังใจอยากจะทำนะครับ ถ้าใครเคยทำจะเข้าใจหัวอกคนทำคลิป หู เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็มาแต่งอีก อีกหน่อย ตอนนี้ทาไว้ก่อน โดยประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันมา บางคนก็กดติดตาม กด กระดิ่ง กดอะไรกันมานะครับ มีคำถามอะไรก็ถามมาใน คำถามได้นะครับ อะไรที่พอตอบได้เดี๋ยวก็เข้าไปตอบนะครับ อาจจะช้าบ้างอะไรบ้างต้องขอไปด้วย พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ